สายการบินออนไลน์ออนดังออนมอร์แกน การเที่ยวบินพร้อมจะพาทุกท่านไปสู่จุดหมายแห่งปลายทางแห่งขุมนรกอันดุเดือดพร้อมพาทุกท่านไปยังสวงสวรรค์ และหายไปจากโลกนี้ ไม่มีละหอดสักลายปะดมปะตะดมปะตามตามตะดมตะดมตะดมปุมปุม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับผม SIT THE GAME แปลมาจาก Google นั่งเล่นเกม เราก็อยู่กันเหมือนเดิม ในเซิร์ฟเวอร์ จี ที เอ Morgan City ก็เล่นอยู่เซิร์ฟเดียวอ่ะ ก็อยู่แต่มอร์แกนนี่แหละครับ เนาะ เออ ก็ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะครับ พอดีพัก เอ่อ ได้ไปพักผ่อนหัวสมองกับความคิดเหมือนจะเริ่มแล่นอะไรเข้ามาหน่อย อ่ะหายไปนานที่หายไปนานก็ แบบสมองมันตันๆอะไรอย่างนี้ คิดอะไรไม่ค่อยออกนะครับ อ่ะวันนี้ก็พร้อมทำคลิปแล้วนะ อืม วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเอ่อ เอ่อการทำงานของบอสโดลัน อีก เช่นเคย แต่จะละเอียดกว่าคลิปที่แล้วนะครับ รอบนี้จะมาแบบละเอียดเลย ว่าการทำงานทำยังไง ต้องแบบสถานการณ์แบบนี้ควรทำอย่างไรดีเออเราก็ต้องมาดูกันเนาะ แล้วก็ สำหรับใครที่อยากสมัครแพทย์ เมือง เอส เอฟ นะครับ เปิดให้สอบในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ เป็นการเปิดรับสมัครแพทย์เมือง เอส เอฟ รุ่นที่สองนะครับ รายละเอียดการสมัครก็ จะเกี่ยวกับข้อมูลของผู้ลงสมัครทั่วไป ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับผู้เล่นกฎหน่วยงานกฎประเทศ ก็อ่านกันมาเยอะๆนะครับ เปิดสอบวันที่ ยี่สิบแปด นะ สอบรอบแรกก็จะเป็นการสอบข้อเขียน เมื่อสอบข้อเขียนเสร็จแล้ว ถ้าทางผอ.โรงพยาบาลตัดสินว่าผ่านก็จะได้มาสู่รอบต่อไป นั่นก็คือรอบสัมภาษณ์ จะสัมภาษณ์ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับกฎโลเพหรืออะไรก็ตามนะกฎพวกกฎแพทย์กฎหมออะไรอย่างนี้อ่าเราสอบสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็ต้องรอผล ที่ออกมาว่าเราผ่านหรือไม่ รอชมกันเลย รายละเอียดสามารถไปอ่านในโพสต์ใน Facebook เอส เอฟ Media Morgan City ได้เลยแล้วจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะจ๊ะ รอรุ่นสองอยู่นะจ๊ะ แพทย์เมือง เอส เอฟ ตอนนี้ไม่พอในการรับเคสผู้ป่วยนะ มาสมัครกันเยอะ เพื่อเมืองที่ดีขึ้น <laughs> อ่าเดี๋ยวเราจะ อ่าเดี๋ยวเราจะเข้ามาสวมบทบาทเป็นหมอโดรันกันนะครับ หมอโดรันจะพูดแบบเสียงเพราะๆไพเราะไพเราะอะไรอย่างนี้ สาวๆอาจจะชอบกันนะครับอืม เสียงหล่อเนาะ <laughs> สวัสดีครับผมหมอโดรันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูการทำงานของผมกันนะครับ วันนี้จะมาแบบละเอียดเลยนะครับอ่า ลุยกันเลยครับ ไป ว้าไปเลยนะปึ๊บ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  อย่างแรกเลยนะครับให้เรากด Y เพื่อรับเคสนะครับ จะขึ้นชื่อคนไข้ที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับให้เรากด Y เพื่อรับอ่า แล้วก็ดูว่าคนไข้อยู่ตรงไหนของแผนที่ เราต้องจำชื่อคนไข้ให้ดีนะครับเผื่อเกิดเหตุการณ์ที่ อุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ เป็นหมอเราต้องขับรถเก่งด้วยนะครับ ขับรถให้ไวให้ว่องนะครับห้านี่ หมอโดรันขับรถเสียแล้วนะครับสามารถไปได้อย่างรวดเร็วเพื่อช่วยเหลือคนไข้เลย คนไข้จะไม่รอนานไม่เจ็บปวดด้วย มาถึงกันแล้วนะครับอ่าจะเป็นจุดเปิด story นะเราสามารถช่วยเหลือได้นะครับ ถ้า เอาแก๊งเขายังไม่เปิด story กันอ่า
แล้วครับ อันนี้ไม่มี story เนาะครับ ไม่มี story นะครับ ยังไม่เปิดเนาะ
ถ้าคนไข้ตายให้เรากดเมนูปั๊มหัวใจนะครับกดเลือกเมนูปั๊มหัวใจนะครับ
เรียบร้อยครับ อ่า ปึ๊บอ่ะไปถามก่อน อ่าหิวเลือดไหมครับ
สามารถถามคนไข้คนอื่นๆได้ว่าต้องการความช่วยเหลือไหมครับนะเป็นการ healing ถ้าคนไข้ไม่ต้องการเราก็สามารถไปรับเคสอื่นได้เลยครับก็เรียบร้อยแล้วครับออกจากพื้นที่ story ได้เลยครับเดี๋ยวเขาจะเปิด story กันแล้ว เราต้องออกจากพื้นที่นะครับเป็นหมอ ห้ามชุบ ห้าม heal ขณะมี story เด็ดขาดเลยนะครับจำเอาไว้นะ มีเคสเข้านะครับกด Y เพื่อรับได้เลยครับ อย่าลืมจำชื่อ คนไข้ด้วยนะครับซิงๆนะครับเพื่อความรวดเร็วในการช่วยเหลือประชาชนในเมืองนะครับซิ่งไปเลยบรึนบรึน
ซิง
เกือบหลุดโค้งแล้วนะครับดีนะผมมีสติควบคุมรถอยู่นะ ถึงที่หมายแล้วครับ
ถึงแล้ว หมอมาแล้วครับ
กด Y เลือกเมนูปั๊มหัวใจนะครับเพื่อชุบคนไข้นะ
รักษาเรียบร้อยครับ โอ้ขาดตังค์ด้วยอ่ะ แล้วก็ช่วยเหลือไปนิดหน่อยนะครับ อ่า ช่วยเหลือไปนิดหน่อยปึ๊บ เรียบร้อยครับ รักษาเรียบร้อยครับ
บางเคสก็จะมีคนไข้ที่ขอเงินเรานะครับ ถ้า จำนวนที่แบบเราสามารถให้ได้แล้วก็ช่วยเหลือไปก็ได้นะครับ ไปลุยเคสต่อไปเลยนะครับ ลุยเลย วิดีโอนี้อาจจะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าคลิปมันเป็นยังไงก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับ เออมีคนให้ช่วยเหลือไหมครับ
เก็บอ่ะผมไม่ได้เก็บ
อยู่เลือดไหมครับ
ผมเก็บแค่หมื่นเดียว
อยู่เลือดไหมครับ
ฮิวฮิวครับหมอ มันเก็บมาพี่ ผมผมเก็บแค่หมื่น
รักษาเรียบร้อยครับ
เดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีคนตาย
แต่
สวัสดีครับ ชุบไหมครับ ชุบไหมครับ
เรียบร้อยครับรักษาเรียบร้อย
พี่โดดกลับไหมพี่
ชุบไหมครับ โอเคครับ รักษาเรียบร้อยครับ โอเคครับ รักษาเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับหมอ
ครับ อ่าก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่อ่า แย่งชิง airdrop กันนะครับ จะเปิดทุกๆห้าทุ่มนะครับ ให้มาแย่งชิง airdrop กัน แล้วจะมีการต่อสู้เกิดขึ้น จะมีวงแดงๆในแผนที่นะครับ อ่าจะเป็นแบบ แย่งชิงกันใครชนะก็จะได้ของไป แบบเราต้องกดกดกล่องเออตรงกล่อง airdrop เพื่ออ่าแย่งชิงของกันนะครับถึงจะได้ของเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปวิดีโอตัวอย่างไว้ให้ให้ที่ตรงเอ่อตัวไอด้านบนนะครับ ผมลงไว้อยู่นะ ว่าแบบตอนชุลมุนมันจะเป็นแบบไหนนะอ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ออกทริปกันเหรอครับ
ไปด้วยกันได้นะครับออกทริปครั้งสุดท้ายของแก๊งแล้วครับ
ออกได้เลยครับ เอาได้เลยครับ เอาได้เลยครับ สวัสดีครับ เรียบร้อยครับ อ่าก็เขาจะไปออกทริปกันครั้งสุดท้ายนะครับ แบบเออเขาอาจจะแบบเขาน่าจะเก็บภาพความทรงจำดีๆเกี่ยวกับแก๊งของเขาไว้นะโดยการออกทริปครั้งสุดท้ายกันนะครับ เออเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเยี่ยมไปเลย นะครับเจ๋งมากเลยนะ อ่า มากเลยครับดีดี ดีดีมากเลยครับอืม เป็นอะไรที่ดีมาก
เออก็อันนี้เหมือนเป็นทริปสุดท้ายของกลุ่มนะ อาจจะเราอาจจะกลับมากันใหม่ แต่ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปเติบโต ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนครับ
อืมผมก็ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ไปะอย่างนั้นเรา ไปขับรถขึ้นเขากัน
ไปครับลุยครับ
ไปไป เฮ้ยไอ เขาเขาเครื่องบินครับ ไอ
วันนี้เราก็ได้มาเจออะไรดีๆนะครับ เป็นการแบบจากลาครั้งสุดครั้งสุดท้ายนะครับสวัสดีครับ อืมอ่ะเรียงแถวเราไปร่วมทริปกับเขา การจากลาครั้งสุดท้ายของแก๊งนี้นะครับผมได้ลาดตระเวนแล้วมาเจอพอดีนะ อ่าเป็นอะไรที่ดีมากจริงๆ
เฮ้ยปวดฉี่ว่ะ ฉี่กันก่อนดิ
เออดูเหมือนว่าเขาจะปวดฉี่กันนะครับอ่ะเราไปยืนเยี่ยวกัน
โอ้ยสบาย โอ้ยอันมานาน
ปลดปล่อยนะครับ <laughs>
โอ้ยโล่ง เฮ้ยทำไมมันนานจังวะเฮ้ยกูหยุดฉี่ไม่ได้ช่วยด้วย
ซิปติดไหมครับ
<laughs>
ซิปได้ติดหรือเปล่าครับ
กด F ต้นไม้หนุ่มน้อยเฮ้ยหนุ่มน้อยเฮ้ยไอหมอเมา
โอ้ยสะบัดกันสะบัดกัน
หมอเมาตดปะเนี่ย
อืมสะบัดด้วย
เอ้ยเอ้ยโอ้โหโหโห
โอเคกันแล้ว
อันนี้ หมอเถื่อนนะครับ
ขอไม่เถื่อนครับ สคริปต์ครับสคริปต์
หมอกินเบียร์ป่ะครับสักขวดเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับหมอกินน้ำอัดลมครับ หมอไม่กินของมึนเมานะ
หมดขวดเฮ้ยเฮ้ยแดดมิตรภาพหน่อยทุกคน มาหมดขวด
อึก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 
ใจเย็นใจเย็นเมาแล้วห้ามต่อยกันนะ โอ้ยโอ้ยรถล้มกระจุยกระจายแล้ว
เอาสมจริงหน่อยดื่มน้ำ โอเค ก็ได้ตั้งขบวนขึ้นเขากันนะครับ ออกทริปขึ้นไปสู่ยอดเขาเพื่อการจากลาที่ดีและถ่ายรูปกันนะ อ่า เป็นอะไรที่สวยงามมาก แล้วก็ชมคลิปวิดีโอการ ออกทริปขึ้นเขากันนะครับ อ่ะ ดูไปครับ เพื่อความเพลิดเพลินนะ เฮ้ยเขาเท่ครับ จุดสูงสุด เขาได้เตรียมการตั้งตำแหน่งเพื่อถ่ายรูปกันนะครับ อืม เราก็จะร่วมถ่ายด้วยเนาะ เป็นอะไรที่ดีมากเลย ในการจากลาถ่ายรูปบนยอดเขาอะไรอย่างนี้ ได้ร่วมสนุกด้วยก็ดีสนุกแล้วครับนะ อ่า เป็นอะไรที่ดีมาก เป็นแก๊ง เอ็ม ซี สายออกทริปออกเที่ยวอะไรอย่างนี้ สนุกเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์ในการออกทริปอะไรก็ว่าไปนะ เป็นเอ่ออีเวนต์กิจกรรมที่ดีเลยในเซิร์ฟเวอร์นะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับ <coughs> ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ
ไปแล้วหนึ่งรูปนะ
ก็ช่วงหลังๆก็จะเป็นการออกทริปของแก๊งแก๊งหนึ่งในการจากลาด้วยกัน เออจากลากันด้วยดีอะไรอย่างนี้ วิดีโอบางฉากก็อาจจะไม่ได้ตัดใส่มาว่าลืมอัดอะไรก็ว่าไป
สวยสวยสวยนั่นแหละนั่นแหละ สวยเลย
เออก็คำพูดการบอกลาเอ่อครั้งสุดท้ายก็ผมไม่ได้อัดเสียงมาไว้นะ เพราะว่าอัดไม่ทันนะ มันเกิดเหตุการณ์แบบตกเขาแปลกประหลาดอะไรอย่างนี้ เออเลยอัดมาไม่ได้ทัน อันนี้ก็จะเป็นการเหินลงเขา แบบจากลาได้ดีนะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง อย่าลืม subscribe นะครับ บ๊ายบายจ้ะ คลิปนี้มา ไปแล้ว